สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับคลิปสอน Python จากพี่ๆชมรม Clique นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างของ R O T สิบสาม ฮะ R O T สิบสาม คืออะไรฮะ มันจะเป็นวิธีการเข้ารหัสแบบหนึ่ง สมมุติว่าเรามีข้อความอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเราเข้ารหัสนะครับ เข้ารหัส R O T สิบสาม เนี่ย มันจะกลายเป็นอย่างนี้ฮะ คือการเข้ารหัสเนี่ย มันจะ ช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นมาเห็นข้อความเราได้ จะได้ไม่เกิดการขโมย ข้อมูลระหว่างเราส่ง ระหว่างเวลาที่เราส่ง ข้อความให้คนอื่นนะครับ โดยมันจะมีวิธีการเข้ารหัสโดย อ่า ก็คืออันนี้จะเป็นตัว i นะฮะ ตัว i เนี่ย มันจะมาเปลี่ยนตามตารางตัวนี้ฮะ มันจะชิปออก มันจะเลื่อนไป สิบสาม ช่องฮะ ก็คือจากตัว i จะกลายเป็นตัว v ประมาณนี้นะฮะ ก็ตัว i จะกลายเป็นตัว v อย่างนี้ฮะ ต่อมาตัว s ตัว s ก็คือตรงนี้ฮะ ก็คือเลื่อนไปอีก สิบสาม ช่อง ก็จะเป็น ตัว f กลับมาฮะ ก็เป็นตัว f อย่างนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ รหัสการเข้ารหัสแบบ R O T สิบสาม คราวนี้เราก็จะมี ไอ ดี อยู่ว่า เราก็จะสร้าง string ตัวหนึ่งขึ้นมานะฮะ E F G H I เราก็จะสร้าง string ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดย วิธีการทำของเราก็คือเราจะ รับ ตัวอักษรเข้ามานะครับ เอามาเช็คใน เราเอามา search หาใน string ตัวนี้ฮะ เช่นตัว D ถ้าเจอถ้าเจอตัว D ฮะ อ่า เราจะได้ตำแหน่งของตัว D ออกมา แล้วก็เอาตำแหน่งเนี่ยไปบวก สิบสาม ช่องนะฮะ จะได้เป็นตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้บวก สิบสาม เข้าไปก็จะเป็น ช่องตัวนี้ตัว Q ครับ ก็ตามตารางฮะ ดี คิว นะครับ แต่คราวนี้มันจะยังมีมีปัญหาอยู่ว่าถ้า บวก n เข้าไป ถ้าสมมติว่าเราใส่ตัว n เข้ามาฮะ จะทำยังไงให้มันกลายกลับกลายเป็นตัว a ซึ่ง จะมีอยู่สองวิธีก็คือ เราจะเช็ค if ก็ได้ ถ้า if ถ้าแล้วก็เช็คว่าถ้าตำแหน่งของมันอะเกิน สิบสาม ไปแล้วเนี่ย ก็ ให้มันลบออกมาก็ได้ หรือจะมีอีกวิธีก็คือเติมตรงนี้เข้าไปเพิ่มฮะ เมื่อเราใส่ n มาแล้วก็บวกไป สิบสาม ช่องก็จะเจอ a ตัวนี้ นะครับ อ่า ก็มาเริ่มโค้ดกันเลยดีกว่าครับ โอเค แล้วก็อัพ input มาครับ เอาเป็น ตัวแปรชื่อ text อะฮะเท่ากับ input อ่า ใส่ dot strip ด้วยจะได้ตัด เว้นวรรคหน้าเว้นวรรคหลังนะครับ อ่า คราวนี้แล้วก็ สร้าง string ที่เก็บตัวอักษรตัวนั้น ก็จะพี่จะแบ่งเป็น สองตัวคือ upper กับ lower กัน อ่า เปลี่ยนชื่อตัวอักษร upper case แล้วกันกับ lower case อ่า upper case ก็จะเป็นเก็บ A B C เหมือน D E F G H I ที่เป็นตัวใหญ่ฮะ อ่า แล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วยฮะ จะได้ทำให้เวลาเราใส่ ตัวอักษรที่มัน เกินตำแหน่งที่ สิบสาม ไปแล้วจะได้ย้อนกลับมาได้ นะครับ ก็แทนที่เราจะย้อนกลับไปตรงนี้ แล้วก็บอกว่าระบบเพิ่มเข้าไปให้กลายเป็นตรงนี้จะดีกว่า อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ lower case ก็จะเป็นตัวเล็กนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ วน for ไปครับ อ่า วน for c in text นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ e ครับ ถามว่า c เนี่ย อยู่ใน upper case เปล่า ถ้าอยู่ใน upper case เนี่ย แล้วก็ สั่งให้ ขออนุญาตสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือเป็น R O T หนึ่งสาม นะครับ ก็อันนี้จะเก็บ string เปล่าไว้ก่อน ก็คือยังไม่มีอะไรฮะ กลับมาที่ if นะ ถ้า if c มันอยู่ใน upper case เนี่ย ก็สั่งให้ R O T หนึ่งสาม เนี่ย เท่ากับ R O T หนึ่งสาม บวกกับ upper case ช่องที่ upper case dot อ่า ตรงนี้ก็คือเป็น index ของตัวอักษรที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็บวก สิบสาม เข้าไป ก็คือจะทำให้มันเลื่อนไป สิบสาม ช่องนั่นเองนะครับ อ่า คราวนี้แล้วก็เขียนต่อว่า ถ้า ห้า C อยู่ใน lower case นะครับ ก็สั่งให้ R O T หนึ่งสาม เนี่ย เท่ากับ R O T หนึ่งสาม บวก lower case อ่า ช่องก็คืออันนี้จะไปเอาตำแหน่งของตัวอักษรมาครับ แล้วค่อยค่อยบวก สิบสาม เข้าไปครับ ถ้าไม่ใช่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เราก็สั่งให้มันบวกเข้าไปเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ จากนั้นลองสั่ง print R O T หนึ่งสาม ดู อ่า มาถึงก็ผิด syntax เลยนะครับ อ๋อ เจอแล้วครับ ก็ else ตรงนี้ลืมใส่โคลอนลงไปนะฮะ คราวนี้ก็น่าจะได้แล้ว ก็ลองใส่อะไรเข้าไปดูฮะ ลองขอลองดูตัวอย่างหน่อยฮะ โอเค ลองตัวอย่างนี้แล้วกัน อ่า ก็ได้ตรงกันเลยนะครับ อ่า ลองอีกตัวอย่างก็ได้ครับ ตรงนี้ขอเพิ่มอะไรหน่อยฮะ อ่า ลองไอ้นี้แล้วกัน ก็ตรงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดของ R O T สิบสาม นะครับ ก็ขอสรุปอีกทีก็คือว่า เราก็สร้าง string ขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้น เวลาเราเอาตัวอักษรเข้ามาแต่ละตัวเนี่ย แล้วก็มา search หาใน string นี้ฮะ เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว เราก็ค่อยบวก สิบสาม เข้าไปนะครับ ก็จะได้ตัวอักษรที่เราต้องการเข้ารหัสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ R O T สิบสาม